ครับผมพี่น้อง ก็ได้เวลาครับพี่น้อง ก็ก่อนบ่ายมื้อนี้ครับก็ถือว่ามันครับ สองแต้มครับพี่น้องตบเด็กครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ครับ นกน้อยเนาะครับเนาะผมก็สิบ่ได้เอากลับไปนำเนาะครับเนาะผมก็สิ ปล่อย เขาขึ้น สู่ธรรมชาติครับให้เขาเติบโตใหญ่ไปครับพี่น้อง ครับออกไปแล้วครับ ให้เขา อยู่ป่าดีกว่าครับ แต่ว่าเขาใหญ่เนาะครับเนาะยังมาต่อก็ได้ครับพี่น้อง นะครับ ต่อไปเพื่ออนุรักษ์ครับ อนุรักษ์ไว้เนาะครับเนาะครับ ต่อไปเลี้ยงน้ำแน่ครับปล่อยไปน้ำแน่เนาะครับเนาะพี่น้อง สุดท้ายนี้ครับก็ขอฝากติดตามไว้น้ำแน่ครับช่องคนเลาะป่าครับพี่น้องกัดตอนนกเขาใหญ่เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ครับก็ปล่อยนกครับพี่น้อง สองแต้มครับมื้อนี้ มันมันครับเอาครับ นี่ครับ ปล่อยเขาขึ้นสู่ธรรมชาติแล้วครับเนาะครับไป ไปเลยครับ ไป ไปแล้วกลับพี่น้อง กลับนี่ครับ ไปกลับ กลับบ้านครับพี่น้องรอชมคลิปหน้าครับ